คุณรู้ไหมว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับภัยเงียบนี้ พร้อมวิธีป้องกันที่คุณทำได้ตั้งแต่วันนี้ โรคหัวใจและหลอดเลือดหรือ ซี วี ดี คือกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือด ได้แก่หลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดสมอง และหัวใจล้มเหลว โรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ใช่เรื่องไกลตัวในประเทศไทยปี สองห้าหกแปด มีผู้ป่วยสะสมกว่า สองแสนหกหมื่น คน โรคนี้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบจุดห้า ล้านคนต่อปี และหนึ่งในห้าของการเสียชีวิตเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนวัยอันควร ซึ่งสามารถป้องกันได้ ปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดแบ่งเป็น สอง กลุ่มคือ ปัจจัยที่ปรับเปลี่ยนได้เช่นการสูบบุหรี่ อาหารไขมันสูง น้ำตาลสูง เกลือสูง ขาดการออกกำลังกาย ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป และปัจจัยที่ปรับไม่ได้เช่น อายุ เพศ ประวัติครอบครัว มลพิษทางอากาศ ความเครียด และการเข้าถึงบริการสุขภาพ อาการของโรคหัวใจเช่น เจ็บหน้าอก แน่นหน้าอก หายใจลำบาก อ่อนเพลีย และเท้าบวม และบางคนอาจไม่มีอาการจนกระทั่งเกิดหัวใจวาย คุณสามารถเริ่มป้องกันโรคหัวใจได้ง่ายๆ ด้วยการลดหรือเลิกบุหรี่ เลือกอาหารที่ดีต่อหัวใจ เช่น ผัก ผลไม้ และธัญพืช ออกกำลังกายอย่างน้อย สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ ควบคุมความดัน น้ำตาล และคอเลสเตอรอล และตรวจสุขภาพเป็นประจำ หัวใจของคุณคือชีวิตของคุณ ดูแลมันตั้งแต่วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนในวันข้างหน้า